สวัสดีครับ พบกับช่างพัทิกนะครับ คลิปนี้มีเป็น Action Figure มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ เป็นงานที่ก๊อปมาจากงานแท้อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเขาจะไปก๊อปงานจากค่าย 1000Toys มานะครับ ตัวนี้เป็น character จากเกม Halo นะครับ จะมาในสเกลหนึ่งต่อสิบสอง นะครับ ตัวนี้ชื่อ Master Chief นะครับ Mjolnir Mark หก Gen สาม นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราดูตัวนี้กันฮะ เอาตัวงานออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะนอนมาในถาดพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับ มันจะมีเป็นฝาครอบพลาสติกใสมานะครับ แล้วก็มันจะมีอุปกรณ์มาให้ตามนี้นะครับ มีมือมาให้เปลี่ยนอีก ห้า คู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นมือที่ลักษณะทำ action ต่างๆมานะครับ แล้วก็จะเป็น part effect นะครับแบบนี้นะครับ part effect ก็จะดูแบบเป็นงานจีนจ๋าๆมาเลยอ่ะ มันไม่ค่อยสวยนะครับ สีสัน detail ก็จะมีเป็นส่วนเกินเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คุณภาพตามราคานะครับ แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับ ในส่วนของอาวุธเนี่ยคือจุดประสงค์หลักที่ผมเอาตัวนี้มา คืออยากได้อาวุธของมันไปเล่นกับพวกสเกลหนึ่งต่อสิบ เพราะว่าหนึ่งต่อสิบสองเนี่ยผมไม่ค่อยได้เก็บอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยผมไปลองเทียบเทียบกับงาน McFarlane นะ ความสูงใกล้ๆกันเลยนะครับ อ่ะให้ดูในส่วนปืนก่อนที่ผมอยากได้นะครับ อันนี้คือปืนนะครับ ปืนเนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นวัสดุยาง พี วี ซี นะ แล้วก็น่าจะผสมพลาสติก เอ บี เอส ด้วยเล็กๆน้อยๆ detail จริงๆ detail ก็พอได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเพิ่มสีสักนิดนึงเพิ่ม detail ในส่วนของการตัดเส้นอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมี detail อยู่แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ค่อยได้เน้น detail ตามซอกตามมุมอะไรต่างๆมา อันนี้ก็คือในส่วนของปืนนะครับหนึ่งกระบอกแล้ว แล้วก็จะมีเป็นปืนอันนี้อีกนะฮะ ปืนนี่คือตามเกมเลย ใครเคยเล่นเกมนี้น่าจะเห็นปืนคุ้นๆอยู่นะครับ ตัวงานนี้ผมเคยเก็บเป็นงาน พี เอส ใครนะ ผมเก็บสองตัวตอนนี้ขายทิ้งไปแล้วนะครับ ก็ปืนลักษณะเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ detail ก็พอได้นะครับ ตามตามราคาที่มันเป็นงานจีนก๊อปมานะครับ แล้วก็อันนี้อีกกระบอกหนึ่งอันนี้สวย อันนี้รู้สึกในสามกระบอกอันนี้จะสวยสุดเลย สีก็สวยนะครับ แล้วก็ detail ก็ดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตามนี้นะครับ เป็นอันนี้น่าจะเป็นยาง พี วี ซี มั้งนะครับ อันนี้กระบอกนี้นะครับ มาดู detail ตัวหุ่นกันบ้างนะครับ ตัวหุ่นเนี่ยเท่าที่จับดูน่าจะเป็นชิ้นยาง พี วี ซี เกือบทั้งตัวนะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของพลาสติก เอ บี เอส นะ อันนี้ผมเดาเอานะ เพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ยังจับไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าชิ้นไหนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงหัวนะครับทำมาเป็นสีส้มนะครับ สีส้มใสนะครับทำให้ดูตรงหัวตรงหน้าเขาเนี่ยนะครับ มันดูมีความแตกต่างที่มันตัดกันก็ดูสวยดีนะครับ แต่สีหลักของตัวหุ่นเนี่ยมันเป็นสีเขียว น่าจะเป็นสีเขียวของตัวยางเนื้อยาง พี วี ซี เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีดำเทานะครับ ตาม detail ตรงพวกข้างในอะไรพวกนี้นะครับ เป็นพวกข้างในชุดของเขาไอ้พวกเกาะอะไรพวกนี้เป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ คือมาเดิมๆจริงๆเนี่ยตาม detail ตามร่องตามอะไรพวกนี้มันจะไม่มีสีนะ นี่คือผมใช้ตัว panel line ของทามิยานะครับ หยอดหยอดหยอดเข้าไป มันก็เลยดูมี detail มากขึ้นนะครับ ดูสวยขึ้นมีมิติขึ้นนะครับ ถ้าทำเพิ่มอีกสักนิดนึงผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ คือตัวนี้มันเป็นงานจีนนะนะครับ อลองเทียบกับตัวงานแท้ผมก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆนะแต่ว่าเท่าที่ดูจากคลิปต่างๆเนี่ยงานแท้เนื้อเขาจะดีกว่านี้นะครับความเนี้ยบความอะไรของร่องอะไรพวกนี้นะครับมันจะชัดกว่านี้ตัวนี้มันจะพวกร่องอะไรพวกนี้บางบางจุดมันจะจมๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดขยับนะครับลองจุดขยับให้ดูนะครับจุดขยับช่วงหัวนะครับสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับตรงตรงตาเขานี่จะเห็นเป็นพลาสติกสีส้มนะครับดูตัดกันดูสวยงามดีนะครับเด่นดีนะฮะแล้วก็ตรงแขนนะครับสามารถหมุนได้รอบแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็สามารถกางแขนได้นะครับแขนหลุดแล้วนะครับคือมันไม่ได้หลุดเพราะว่าหลวมง่ายเอ้ยหลุดง่ายนะแต่ว่าคือพอเราไปขยับบิดผิดท่ามันนะมันก็จะดันตัวจอยออกมาให้มันหลุดแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าจัดท่าปกติมันก็จะไม่ได้หลวมไม่ได้แบบแบบอยู่ๆหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองพยายามจัดท่าดูแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนนะครับพับได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับหมุนได้นะครับท่อนแขนนะฮะแล้วก็มือนะครับมือเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนให้ดูนะมือเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับมือก็สามารถเปลี่ยนเป็นมือที่จับอาวุธได้อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงหน้าอกนะครับช่วงหน้าอกช่วงเอวเนี่ยสามารถขยับได้นะครับมันจะแยกออกจากกันนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับช่วงบนกับช่วงนี้นะครับก็สามารถขยับได้อิสระพอสมควรนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงขานะครับยกได้ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยยกได้เยอะนะครับยกได้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็งอขาได้ประมาณนี้นี่นะครับงอก็งอได้เยอะนะครับจัดท่าจัดทางอะไรก็น่าจะอิสระพอสมควรแต่ว่าตรงเท้าเนี่ยนะครับตรงเท้ารู้สึกว่ามันจะหลวมๆหน่อยนะครับเวลายืนอาจจะมีปัญหาล้มง่ายนะครับก็อาจจะต้องใช้เป็นตัวพวกแก้หลวมพวกกิกิอะไรพวกนี้นะครับมาหยอดดูนะครับก็จะประมาณนี้นะในส่วนของจุดขยับนะครับสำหรับส่วน detail เนี่ยใครที่อยากจะเน้นนะครับก็ใช้ panel line หยอดได้นะครับก็จะมี detail ขึ้นมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองถืออาวุธให้ดูนะฮะสำหรับงานจีนตัวนี้นะครับมันจะมีจุดที่แตกต่างกับงานแท้นะครับก็คือในส่วนของการสะพายปืนนะครับตัวนี้จะสะพายปืนไม่ได้นะครับเนื่องจากตรงนี้นะครับของงานแท้เนี่ยมันจะสามารถถอดชิ้นนี้ออกไปได้นะครับแต่ว่างานจีนนะครับมันจะไม่มีรูนะครับมันก็คือไม่สามารถสะพายปืนที่มันมีเป็นจอยนะครับเสียบตรงนี้นะครับถ้าเป็นงานแท้จะเสียบเข้าไปนะครับสามารถสะพายได้แบบนี้นะครับแต่ว่าตัวงานจีนไม่สามารถสะพายได้นะครับ ในส่วนของการถืออาวุธนะครับผมก็ใส่มือที่ถืออาวุธไปแล้วนะครับก็แค่ถอดเปลี่ยนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่มือที่ถืออาวุธเข้าไปนะครับมันก็จะถือได้นะแต่ว่าแน่นหรือเปล่านี้ผมไม่มั่นใจนะครับนี่อ่ะนี่อันนี้ได้ข้างหนึ่งแล้วได้อีกข้างหนึ่ง ลองดูนะครับ ก็พอถือได้นะครับประมาณนี้ feel จะประมาณนี้นะครับแล้วถ้าถือชิ้นใหญ่นี่นะฮะลองดูสักข้างแล้วกันอ่ะนะครับใส่ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองถือนะครับ ลองถือดูแต่ผมว่ามันน่าจะถือลำบากมากนะครับเพราะว่าชิ้นมันค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ รับน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะ อ่ะถ้าถือต้องแนบตัวประมาณนี้นะครับ feel จะประมาณแบบนี้นะครับสำหรับการถืออาวุธนะครับ ชิ้นใหญ่สุดคือชิ้นนี้นะครับ ก็ถือแล้วมันจะ ไม่ค่อยอยู่อ่ะแขนจะตกๆหน่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับเขาจะอยู่ในสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับแต่ว่าความสูงเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนเลยนะครับมันก็น่าจะเป็นความสูงที่อยู่ใกล้กับพวกงานสเกลหนึ่งต่อสิบ อย่างพวกเอ่อ ZD Toys นะครับหรือไม่ก็เป็นพวกงานแบทแมนแม็กฟาเรนนะครับลองเทียบกับโรโบคอปนะครับงาน NECA นะครับสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเนธานเดสนะครับสเกลหนึ่งต่อสิบ งาน NECA เหมือนกันครับลองเทียบกับงาน McFarlane นะครับสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับแบทแมนนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Arkham Knight นะครับหนึ่งต่อสิบ McFarlane นะครับเทียบกับงานแบทแมนนะครับ Figurite Amplify นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ZD Toys War Machine นะครับสรุปนะครับตัวนี้กับราคานี้ส่วนตัวผมเล่นได้นะแต่ว่าความสวยของงานเนี่ยมันจะต่างกับงานแท้เยอะนะครับคือในส่วนของ detail บางจุดเนี่ยมันจะจมๆหน่อยนะครับทั้งตัวหุ่นและอาวุธเลยนะครับในส่วนของข้อต่อตัวนี้นะครับของผมนี่ข้อเท้าอาการหนักเลยนะครับคงต้องหยอดยาแก้หลวมนิดนึงนะครับน่าจะช่วยได้สำหรับราคางานจีนตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับถ้ารวมส่งก็เป็น ห้าร้อยสี่สิบ นะฮะส่วนงานแท้เนี่ยเท่าที่ลองไปส่องดูนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆนะครับถ้าเว็บต่างประเทศนะครับถ้าร้านเอาเข้ามาขายในไทยเนี่ยเดาๆไว้นะฮะคงอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับอันนี้คือเดานะนะครับราคาต่างกันเยอะเลยนะครับก็ลองเลือกกันตามความเหมาะสมของงบประมาณแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ